โอ้ ชุ่มฉ่ำ รดน้ำกล้วยไม้เอ้ยต้นกล้วย ไม่ใช่กล้วยไม้ ต้นกล้วยครับ หวีนี้ใหญ่ คงได้กินสิ้นปี เจ็ดแปดเก้าหวียืนยันคำเดิมครับเฮงๆรวยๆนะครับ เนี่ยกล้วยหวีใหญ่ เฮงๆรวยๆนะครับเจ็ดแปดเก้ายืนยันคำเดิมครับ มันรดน้ำ กล้วยโอ้แปลก เจอกล้วย ออกปีกลางต้น ฮ่อแปลกครับ กลางลำต้นเลยครับ เฮงๆรวยๆเด้อขอให้สุขตลอดปีโชคดีตลอดไป เจ็ดแปดเก้าหวี โชคดีมีมงคลครับ